สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน Judgment ส่วนเขาเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ วันนี้พลังงานความสัมพันธ์นั้นดีมากนะคะ ถ้าคู่ไหนเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันมานานแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่ได้ใช้ร่วมกันนะคะ อาจจะมีการวางแผนอนาคตนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหากันก็สามารถเคลียร์กันได้ พลังงาน Judgment หมายถึงการให้ความยุติธรรมนะคะ ไพ่ราชินีถือถ้วยก็คนที่พร้อมที่จะให้ความรักนะคะ ให้ความเมตตากับคู่ตัวเองนะคะ Getting to know each other นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้นะคะ กันและกันนะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งในอีกด้านหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สุดท้ายก็ตกลงกันได้นะคะ ไม่มีใครที่คิดที่จะวิ่งหนีไปนะคะยังพลังงานความรักเนี่ยยังดีอยู่ abundance นะคะ หมายถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ ก็หลังจากที่อาจจะมีปัญหากันนะคะ ได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่งนะคะ ของกันและกันแล้วเนี่ย ก็ทำให้รักกันมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ ส่วนใครที่โสดสนิทนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่จะได้เจอได้ทำความรู้จักใครสักคนหนึ่งที่มีพลังงาน soulmate นะคะมีพลังงานของคนที่พร้อมที่จะมีcommitment นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้เจอใครช่วงนี้ก็สามารถสานต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคบกันนะคะแล้วก็สามารถให้โอกาสได้มีcommitment เนี่ย ความสัมพันธ์น่ะไปได้ถึงการแต่งงานนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบได้เลยนะ